ตามรายงานจากเดอะมิร์เรอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาดึงตัวโธมัส ทูเคิล ผู้จัดการทีมชาวเยอรมนีมารับตำแหน่ง หากบอร์ดบริหารตัดสินใจ ปลด erik ten hag ออกจากตำแหน่ง เนื่องจากผลงานที่ไม่เป็นที่พอใจ ในช่วงเริ่มต้นของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ปีศาจแดงพ่ายแพ้ไปแล้ว สอง นัด จาก สาม นัดแรกของฤดูกาล ซึ่งทำให้อนาคตของเทนฮากกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึง ทูเคิลซึ่งเคยประสบความสำเร็จกับเชลซี และบาเยิร์นมิวนิก ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่มีศักยภาพสำหรับแมนยูไนเต็ด หากพวกเขาตัดสินใจ แยกทางกับเทนฮากในอนาคต อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่แค่ทูเคิลเท่านั้น ที่อยู่ในรายชื่อบอร์ดบริหารของยูไนเต็ด ยังพิจารณาแกเรต เซาเกต อดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษ ที่ทำผลงานยอดเยี่ยมกับทัพสิงโตคำราม เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่อาจเข้ามารับงานแทน